คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ในเวลาเช้าพระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพงหลายซึ่งข้าพงหลายเตรียมถวายเครื่องสักการบูชาแด่พระองค์และเฝ้าคอยดูอยู่ข้าแต่พระเจ้าคนชอบธรรมตื่นขึ้นก่อนอรุณเพื่อแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ และคนทั้งปวงที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์นั้นเปรมปรีเขาทั้งหลายร้องเพลงด้วยความชื่นบานยินดีเสมอเพราะพระองค์ทรงปกป้องผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ด้วยฤทธิเดชอันไม่มีขีดจำกัดของพระองค์ เพื่อให้ทุกๆอย่างนั้นสำเร็จเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงสดับคำวิงวอนของข้าพงหลายพระองค์ทรงรับคำอธิษฐานของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่เหตุเพราะพระองค์ไม่ประสงค์เลยที่จะให้ผู้หนึ่งผู้ใดต้องพินาศไปในบึงไฟนรกขอบคุณพระเจ้าสำหรับของประทานฝ่ายวิญญาณที่พระองค์ทรงเมตตาจัดเตรียมไว้กับข้าพงหลายตามชอบพระทัยของพระองค์เพื่อให้ธรรมิกชนทุกๆคนได้มีส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้ากระแสของความบาปนับวันก็ยิ่งทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นเหตุให้ภัยพิบัติเกิดขึ้นแก่บรรดาประชาชาติและท่ามกลางชุมชนของพระเจ้าเพราะต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบ บางก็หันไปรักเงินทองและเชื่อใจในมนุษย์ บางก็แสวงหาการสรรเสริญจากปากของมนุษย์ ปฏิเสธคำสอนและคำตักเตือนว่ากล่าวที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าโดยดำเนินชีวิตเข้าไปพัวพันกับการงานของเนื้อหนังก่อคดีบาปชั่วซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงฉุดข้าพงหลายให้รอดพ้นจากกระแสราคะตัณหาทางโลกด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเติมความรักที่สมบูรณ์ของพระองค์ให้เต็มล้นในหัวใจของข้าพงหลาย และขอไฟแห่งการเจิมจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์กระตุ้นถ่านเพลิงบนแท่นบูชาในชีวิตของข้าพงหลายให้ลุกโชนขึ้นอยู่เสมอโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเร้าใจคริสเตียนไทยทุกๆคนให้ตื่นขึ้นก่อนอรุณเพื่อทำหน้าที่ของปุโรหิตหลวงที่เข้าประจำการเพื่อเข้าส่วนในการสามัคคีธรรมกับพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกๆวัน ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงอวยพรประเทศไทยขอให้พี่น้องคนไทยได้มีความหวังในพระสัญญาของพระองค์และขอทรงนำให้พี่น้องคริสเตียนไทยทั้งใกล้และไกลใช้วิกฤตในช่วงเวลานี้ให้เป็นโอกาสเพื่อประกาศพระวจนะของพระองค์และขอพระองค์ทรงเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของพี่น้องคนไทยให้เห็นหนทางแห่งความรอดและสัมผัสได้ถึงพระคุณความรักของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน